สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคุณนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ยังอยู่ในต้นปีกันอยู่นะ และเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่เกิดราศีอะไรหรือว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เป็นราศีและน้อมรับคำทำนายดีๆได้เลยนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะคะ อาจารย์มีโปรโมชั่นดูดวงเสริมดวงแบบจุกๆให้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ มีวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยนะคะ และมีการจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ ใครที่สนใจก็แอด ไอ ดี ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะ และขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ ที่ให้เป็นค่าครูอาจารย์นะคะ ใครที่กด Super Thanks ให้อาจารย์เป็นค่าครูนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาต่อกันที่คนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีกันย์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ อาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ในช่วงแรกเนาะ อาจารย์จะสับไพ่สดๆนะคะ ทุกคลิปเลยนะ เพื่อความแม่นยำนะ ใครที่คิดว่านานเกินไปนะคะ อาจารย์แนะนำให้กรอไปในช่วงท้ายเนาะ ในช่วงของทำงานได้เลยนะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks มากๆเลยนะคะ ใครที่ให้ Super Thanks อาจารย์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ การงาน การเงิน ความรักคนโสด กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นค่าครูกันได้นะคะ ทำคลิปเนี่ยไม่ได้เงินมากมายหรอกนะทุกคน ไม่ได้เงินด้วยซ้ำนะคะ ทำฟรีๆเลยนะ อยากจะเผื่อแผ่อยากจะให้ทุกคนนะคะ คลายทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นค่าครูให้อาจารย์อาจารย์ก็ขอบคุณมากเลยนะ เหมือนเป็นกำลังใจดีๆให้กับอาจารย์เลยนะ เรามาเริ่มกันที่สุขภาพกันเลยดีกว่านะคะ คนที่เกิดราศีกันย์นะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับการผ่าตัดหรือมีอาการบริเวณแขน ฝ่ามือ มีอาการนิ้วล็อกด้วยนะเนี่ย เป็นคนที่มีบุคลิกดี ดูแลตัวเองได้ดีนะ ร่างกายส่วนอื่นๆเนี่ย แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกวนใจนะ ให้ระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยร่างกาย แค่นั้นเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับข้อมือแขนไหล่นะคะ สุขภาพอื่นๆโดยรวมยังแข็งแรงดีอยู่นะ ต่อไปมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะจ๊ะ แนะนำว่าให้พักไปก่อนนะ เรื่องโชคในช่วงนี้นะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากบริวาร หรือเด็กๆมัก เอ่อ ดวงมักจะมีโชคกับเด็กๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากเสี่ยงก็ให้เสี่ยงโชคกับเด็กๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มกันไพ่ออราเคิลกันเลยนะ อันนี้เป็นหน้าไพ่ของการงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไพ่ใบแรกเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> การงานนะในช่วงนี้มีปัญหาการงานติดขัดนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเอ่อมีงานผิดพลาดบ้างอะไรในช่วงนี้นะ แต่ว่าก็สามารถแก้ไขแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบทำงานอะไรชอบทำคนเดียว ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมายุ่งกับงานของตัวเองนะคะ การทำงานของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณทำงานคนเดียวเนี่ย รู้สึกงานมันจะออกมาดีมากกว่าทำงานเป็นทีมนะคะ และงานของคุณนะคะก็จะได้ผลประโยชน์ร่วมกันหลายๆคน เอ่อ เป็นเจ้านายคนหรือว่าเจ้านายของคุณเนี่ยเป็นคนใจดี ชอบแบ่งปันให้ลูกน้องรักลูกน้องนะ เช่นอาจจะซื้อของมาฝากที่ผ่านมาอาจจะมีโบนัสให้เป็นต้นนะคะ เรื่องงานเนี่ยมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามานะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถแก้ไขผ่านมันไปได้เนาะ โดยที่เจ้านายของคุณนะคะ เขาก็จะช่วยสนับสนุนคุณอยู่ด้วยนะ นี่คือสรุปเรื่องงานของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์จ้า ต่อไปเรื่องเงินกันบ้างนะคะ การเงิน การเงินนะคะ ถ้าช่วงไหนได้เงินเข้ามาง่ายๆนะคะ ช่วงไหนต้องใช้เงินก็ออกไปง่ายๆเช่นกันนะ เหมือนกับเครื่องครึ่งเดือนหลังนี้นะ เหมือนกับว่ามันถามว่ามีเงินเข้ามาไหม ก็มีเงินเข้ามามากเช่นกันนะ แต่ว่าเงินเนี่ยก็ออกไปเร็วเช่นกันนะคะ เออเหมือนจะมีเรื่องที่เดือดเนื้อ ร้อนใจเรื่องเงิน แต่ก็มีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ที่มีความเสี่ยงมากๆเลยนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ถ้าใครอยากจะลงทุนถามว่าจะดีไหม อืม ดีค่ะ แต่ว่าต้องเป็นการลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศ ให้ลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ การเงินคุณจะดีมากๆเลยนะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะนะ จะมีโสด แล้วก็คนมีคู่คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกินหกเดือนนะคะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คือคนที่คุยและคบกันนะคะ ยังไม่ถึงหกเดือนนั่นเองนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะ คนโสดจ๋า คนโสด คือคุณเป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่รักใจรักเดียวใจเดียวคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาจะเจอกับรักที่ไม่ดีเลยคนโสด มันเลยทำให้คุณเนี่ยคิดถึงเรื่องราวในอดีต คนในอดีต ยังไม่ลืมแฟนเก่า ยังไม่ลืมครอบครัวเก่า มันเหมือนกับว่า ยังจำฝังใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้อยู่นะ อืม มันยังไม่ลืมหายไปนะ ทีนี้ถ้าโสดนะ คนโสด คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว และยังลืมอดีตไม่ได้ แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ คนโสดจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ นะ จะได้เจอคนที่ถูกใจ เขาจะเข้ามาแบบที่เราเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ คนโสดจ๋า เพราะฉะนั้นนะคะ ลืมได้แล้วเนาะ อะไรที่เป็นอดีต อะไรที่ไม่ดีนะคะ จำได้ค่ะ แต่ขอให้จำเป็นบทเรียน แต่อย่าจำแล้วมาทำร้ายตัวเอง ทำให้เราเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ย แบบนี้ไม่เอาเนาะ ต่อไปคนมีคู่นะจ๊ะ คนมีคู่ มีโอกาสได้งานแต่งนะจ๊ะ มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้มั่นหมาย เป็นคู่ที่ดวงเสริมกันและกันมากเลยนะ ใครที่เป็นแฟนกันเนาะ ก็มีโอกาสแต่งงาน ส่วนใครที่คุยกันมาหกเดือนกว่าแล้ว เกินหกเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนสักทีเนี่ย ก็มีโอกาสได้เป็นแฟนแล้วนะ เป็นความรักนิ่งๆเรื่อยๆ เขาเป็นคนดีคนนี้ เจอคนดีแล้ว เป็นคู่ที่ ไม่ได้ค่อยทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมากมายนะ อืม แต่ว่าอยู่ด้วยกัน แบบคู่รักปกติทั่วไปเลย ไม่ได้มีเรื่องให้ทะเลาะบาดหมางอะไร เอ่อ แล้วก็ไม่ได้มีใครที่เจ้าชู้นะคะ แต่ทีนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนค่ะว่า ระวังจะมีอาการงอนกันเนาะอาจจะเป็นเพราะคุณกับเขาเนี่ยห่างกันมากเกินไปหรือว่าใครบางคนเนี่ยไม่ให้เข้าใกล้นะเหมือนเขาช่วงนี้ขี้รำคาญอาจจะมีการงอนกันได้ในช่วงนี้แต่ถามว่ามีอะไรหนักหนากว่านี้ไหมไม่มีนะคนมีคู่มีโอกาสได้แต่งงานจ้ามีโอกาสได้สร้างครอบครัวใหญ่เนาะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะมีก็เหมือนไม่มีมีโอกาสห่างกัน คุยกับเขาเนี่ยยิ่งคุยยิ่งเหงาอืมยิ่งคุยยิ่งเหงา แล้วก็มีโอกาสห่างกันไปอีกเนาะถ้ามันใช่มันจะใช่เองนะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเจอคนที่ใช่มันจะใช่เองโดยที่เราไม่ต้องพยายามให้ขึ้นมาบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันฝืนธรรมชาติอยู่อย่าไปฝืนมันเนาะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เนาะ อ่ะเรามาดูกันว่า พระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขสี่สิบสี่นะอ่ะเรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ พระแม่ภวตารินี เกิดมาเพื่อทำร้ายผลจากการกระทำของเราในอดีตไม่ว่าจะเป็นวิบากกรรมท่านจะชำระล้างให้ซึ่งเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในจิตวิญญาณของเราข้ามภพข้ามชาติทำให้เราไม่อาจหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าไปได้ในฐานะผู้ที่ทำหน้าที่รักษาคนอื่นพระแม่ท่านทราบเจตนาอันดีในการที่จะช่วยคนและท่านจะช่วยให้เราสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้โดยปล่อยวางความรู้สึกทางอารมณ์ไพ่ใบนี้ต้องการสอนให้เรารู้จักปล่อยวางในบทบาทที่ทำจงใช้ชีวิตอย่างอิสระและเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงโดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดซึ่งจะส่งผลให้คุณเกิดการตื่นรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นไพ่บอกว่าคุณคือถ้วยที่บรรจุอนาคตที่สวยงามเพื่อที่จะรับพรจากเบื้องบนให้มากขึ้นจงเปิดใจรับสิ่งที่แปลกใหม่และไม่คุ้นเคยนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะสุขภาพดีร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะคะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวแอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ